คงไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าถ้าเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับชัยชนะเนี่ยก็น่าจะตกมาอยู่ในมือของรัสเซียค่อนข้างแน่นะครับเนื่องจากความแข็งแกร่งของกองทัพรัสเซียที่สูงกว่ากองทัพยูเครนอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ดังนั้นถ้าใครจะวิเคราะห์ยังไงนะครับถ้าจะบอกว่ารัสเซียเนี่ยจะยึดพื้นที่ไม่ได้เลยนะครับก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ทางกลับกันนะครับเมื่อรัสเซียเปิดสงครามกับยูเครนแล้วเนี่ยจำนวนและคุณภาพที่มากกว่าของรัสเซียเนี่ยกลับไม่สามารถปิดเกมได้อย่างเร็วอย่างที่ทุกคนคาดคิดเอาไว้นะครับหรือแม้แต่รัสเซียเนี่ยก็ไม่คาดคิด เมืองที่สำคัญที่สุดในเมืองหนึ่งของยูเครนนะครับก็คือเมืองคาคีฟเนี่ยครับซึ่งเป็นเมืองวิทยาศาสตร์แล้วก็เมืองอุตสาหกรรมที่ทุกคนคาดว่าน่าจะตกอยู่ในมือของรัสเซียภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเนื่องจากว่าเมืองเนี่ยอยู่ห่างจากชายแดนรัสเซียแล้วก็ภูมิภาคโดเน็กส์แล้วก็ลูฮานไม่มากนักนะครับ แต่จนถึงณวินาทีนี้นะครับแม้รัสเซียจะยังคงความได้เปรียบอยู่นะครับแต่ว่าเมืองเนี่ยก็ยังไม่ตกไปอยู่ในมือของรัสเซียอย่างสมบูรณ์นะครับเพราะว่ายูเครนเนี่ยยังตั้งรับอยู่ได้ ยังไม่นับรวมการสูญเสียของฝ่ายรัสเซียนะครับที่ดูแล้วเนี่ยมากกว่าที่ควรจะเป็นนะครับเมื่อเทียบกับว่ารัสเซียเนี่ยมียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยกว่ายูเครนนะครับแล้วก็ยุทธวิธีต่างๆนะครับก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะยังใช้ได้ผลนะครับแต่ว่าการสูญเสียนะมีเครื่องบินขับไล่แล้วก็เครื่องบินลำเลียงมากกว่า10ลำนะครับเฮลิคอปเตอร์อีกหลายสิบลำแล้วก็ รถถังแล้วก็ยานเกราะเป็นหลักร้อยคันแล้วนะครับไปจนถึงหน่วยพลร่ม VDV นะครับที่มีชื่อเสียงรัสเซียเนี่ยก็ยังประสบปัญหาแล้วก็ถูกตีในหลายแนวอย่างที่ไม่ควรจะเป็นนะครับ รวมถึงของทหารของรัสเซียครับซึ่งเสียชีวิตหลายร้อยคนนะครับบางแหล่งเนี่ยคาดว่าน่าจะถึง 1,000 คน การลุกคืบเนี่ยก็เป็นไปอย่างช้ามากนะครับช้ากว่าที่ควรจะเป็นแล้วก็ยังไม่สามารถจะครองอากาศได้อย่างเต็มที่ เมื่อเทียบกับกรณีคล้ายๆกันของมหาอำนาจนะครับที่ทำสงครามกับประเทศที่เล็กกว่าอย่างสหรัฐแล้วก็พันธมิตรที่ทำสงครามอ่าวเปอร์เซียในครั้งแรกนะครับเพื่อปลดปล่อยคูเวตจากการที่ถูกอิรักยึดครองเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยอิรักมีสถานะเป็นกองทัพ top 10 ของโลกนะครับแต่ว่ายอดสูญเสียของรัสเซียใน3วันแรกของสงครามในยูเครนเนี่ยแซงหน้ายอดสูญเสียของสหรัฐแล้วก็พันธมิตรทั้งหมดในสงครามอ่าวเปอร์เซียครั้งแรกไปแล้วนะครับ วันนี้ TF จะวิเคราะห์ยุทธวิธีบางส่วนของรัสเซียนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็อะไรคือจุดที่คิดว่าถ้ารัสเซียทำได้ดีกว่านี้นะครับก็จะสามารถยึดยูเครนได้เร็วกว่านี้แล้วก็สูญเสียน้อยกว่านี้ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับยังไม่ได้เป็นสมาชิกของเรานะครับก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe นะครับรวมถึงท่านที่ฟังจาก YouTube นะครับก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับเพื่อรับทราบข่าวสารที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับวันสองวันนี้นะครับแอดมินเงียบไปครับต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับถ้าเสียงไม่ค่อยดีนะครับอู้อี้อี้หน่อยนะครับก็ขอให้ทราบไว้ว่าต้องขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่าโควิดเล่นงานแอดมินเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขออภัยด้วยครับ อย่างแรกนะครับที่เราจะพูดกันก็คือว่าแผนการรุกของรัสเซียเนี่ยไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะครับ อย่างที่กระทรวงกลาโหมของอังกฤษนะครับเผยแพร่ภาพใน Defense Intelligence เมื่อ 17 กุมภาพันธ์นะครับ แสดงให้เห็นว่ารัสเซียเนี่ยวางแผนที่จะบุก 3 ทางนะครับก็คือจากเบลารุสจากชายแดนตะวันออกของยูเครนนะครับแล้วก็จากไครเมีย เพื่อเข้ามารวมกำลังกันในเมืองสำคัญนะครับเช่นเมืองคาคีฟนะครับ แล้วก็จะเคลื่อนกำลังเนี่ยต่อเข้ามายังเมืองเดนิโปรนะครับแล้วกำลังทางเหนือเนี่ยก็จะยึดกรุงเคียฟให้ได้อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็จะจบเฟสแรก ในเฟสที่2เนี่ยกำลังที่มารวมกันในเมืองเดนิโปรเนี่ยก็จะข้ามแม่น้ำเดนิเปอร์นะครับเพื่อรุกยูเครนเข้าไปทางฝั่งตะวันตกเรื่อยๆนะครับจนสุด ซึ่งดูแล้วนะครับแผนนี้เป็นแผนที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่าแผนนี้ทำให้กองกำลังรัสเซียเนี่ยไม่ต้องพะวงหลังนะครับแล้วก็ลดการสับสนในการเปิดแนวรบสามารถรวบรวมอำนาจการยิงมหาศาลนะครับซึ่งเป็นหลักนิยมของรัสเซียอยู่แล้วเนี่ยเพื่อเข้าตีแล้วก็ยึดพื้นที่ง่ายได้ง่ายนะครับแล้วก็ ยูเครนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสร้างความได้เปรียบให้ตัวเองในการป้องกันตัวเองได้นะครับอันนี้ถือว่ารัสเซียในวางแผนถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าข้อ2นะครับรัสเซียหรือแม้แต่คนทั้งโลกเนี่ยประเมินยูเครนต่ำเกินไปนะครับอันนี้ก็ต้องแม้แต่แอดมินเองด้วยนะครับแอดมินก็ประเมินคนยูเครนต่ำเกินไปนะครับ แม้ว่าเรื่องของ Ghost of Kiev นะครับน่าจะเป็นข่าวลือมากกว่าข่าวจริงนะครับแต่ว่าจนถึงจุดนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ากองทัพยูเครนเนี่ยทำได้ดีกว่าที่คิดไว้ค่อนข้างมากนะครับก็สร้างความประหลาดใจให้กับกองทัพรัสเซียรวมถึงคนทั้งโลกเหมือนกันนะครับเพราะว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยก็ได้รับการยืนยันจากข่าวนะครับข่าวกรองเนี่ยบอกกับกำลังพลว่าเข้าไปในยูเครนแล้วเนี่ยก็จะได้รับการต้อนรับจากชาวยูเครนที่ต้องการให้รัสเซียเนี่ยเข้ามาปลดปล่อยเป็นอย่างมากนะครับ แน่นอนว่ารัสเซียเนี่ยก็กำลังยึดพื้นที่ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็ในบางวัตถุประสงค์ของสงครามเนี่ยก็ยังทำได้ไม่สำเร็จนะครับเช่นการยึดเมืองคาเคียฟให้อย่างสมบูรณ์นะครับเพื่อเดินหน้าต่อไปยังเดนิโปร รัสเซียเนี่ยต้องควรจะยึดให้ได้ง่ายกว่านี้นะครับถ้าเทียบกับศักยภาพแล้วแต่ว่าก็ยังพบว่ายูเครนเนี่ยสามารถนะครับวางแนวตั้งรับได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีระเบียบนะครับหรือว่า ในแนวรบทางเหนือนะครับที่แม้ว่ากรุงเคียฟเนี่ยน่าจะถูกยึดได้ภายในเวลาไม่กี่วันนะครับแต่ว่าก็ต้องถือว่าช้ามากกว่าที่ควรจะเป็นมากนะครับแล้วก็รัสเซียเนี่ยประสบกับการสูญเสียมากกว่าที่ควรจะเป็นมากทีเดียว สิ่งสำคัญนะครับก็คือรัสเซียเนี่ยยังไม่สามารถครองอากาศได้อย่างสมบูรณ์นะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทั้งที่รัสเซียเนี่ยใช้ทั้งเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เครื่องบินโจมตีทำการโจมตีกวาดระบบป้องกันทางภัยทางอากาศของยูเครนแล้วก็ระบบเรดาร์แจ้งเตือนไปได้มากแล้วนะครับแต่ว่า ก็ยังปรากฏการสูญเสียของกำลังทางอากาศอยู่เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะการสูญเสียเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินลำเลียงหลายลำนะครับที่ทำให้พลร่วมรัสเซียบางส่วนเนี่ยต้องเสียชีวิตไปค่อนข้างมากนะครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้รัสเซียต้องปรับแผนนะครับแม้ว่าจะถึงตอนนี้เนี่ยก็มีการเรียกกำลังเสริมแล้วก็เพิ่มเติมกำลังแล้วนะครับเพราะว่าแนวรบที่ควรจะเป็นในระนาบเดียวกันเนี่ยมันเกิดการเหลื่อมกันนะครับแล้วก็เกิดปัญหาอย่างหนักในการส่งกำลังบำรุงนะครับทำให้พบว่ามีหน่วยรบรัสเซียบางส่วนนะครับที่ไปได้ไกลแต่ว่าก็ต้องหยุดนะครับเพราะว่ากระสุนแล้วก็น้ำมันเนี่ยไม่มาเติมนะครับรวมถึง อุปกรณ์สนับสนุนครับเช่นเครื่องวางสะพานหรือว่า ปืนใหญ่สนับสนุนนะครับหรือว่ารถ ยิงจรวดไอ้ลำกล้องนะครับก็ไม่สามารถให้การสนับสนุนหน่วยแนวหน้าได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าถูกรบกวนแล้วก็ถูกทำลายครับ ข้อ3นะครับแผนยุทธการของรัสเซียอาจจะดีนะครับแต่ว่ายุทธวิธีเนี่ยล้าสมัยหรือไม่นะครับ รัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่กว้างใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยยุทธวิธีการเคลื่อนกำลังของรัสเซียเนี่ยก็จะพึ่งพายานยนต์แล้วก็อากาศยานเป็นส่วนใหญ่นะครับ เช่นการที่ฐานราบ ใช้เป็นการใช้ฐานราบบรรทุกยานเกราะนะครับแล้วก็การใช้เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงพลติดอาวุธหรือว่าการใช้เครื่องบินลำเลียง กำลังพลส่งทางอากาศหรือว่าผ่อนร่มนั่นเองนะครับ ยุทธวิธีหนึ่งของรัสเซียนะครับก็คือการใช้เครื่องบินแล้วก็เฮลิคอปเตอร์จำนวนมากนะครับเป็นหัวหอกกรุยทางทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศแล้วก็ยิงเปิดทางเพื่อส่งกำลังพลลงนะครับเพื่อเข้ายึดพื้นที่นะครับหรือว่าใช้เครื่องบินลำเลียงพลส่งไปตามจุดสำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสนามบินต่างๆนะครับเพื่อยึดสนามบินเป็นสนามบินส่วนหน้าเพื่อที่จะให้เครื่องบินลำเลียงของรัสเซียเนี่ยนำกำลังส่วนใหญ่มาเพื่อเปิดแนวรบทางบกต่อนะครับ แต่ทางปฏิบัติแล้วเนี่ยกองทัพบกรัสเซียกลับพบการต่อต้านหลายครั้งนะครับเฮลิคอปเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยไปไม่ถึงเป้าหมายนะครับ โทษนะครับเฮลิคอปเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยไปถึงเป้าหมายแต่ว่ามีบางส่วนเนี่ยก็ถูกจรวดต่อสู้อากาศยานของข้าศึกซึ่งก็คือยูเครนยิงตกครับซึ่งก็สร้างความเสียหายกับกำลังพลที่โดยสารมานะครับแล้วก็เครื่องบินลำเลียงก็ถูกยิงตกบางส่วนนะครับซึ่งก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับประเทศซึ่งคาดว่าน่าจะต้องครองอากาศได้นะครับแล้วก็กำลังพลที่ลงไปเนี่ยหลายส่วนเนี่ยสามารถยึดเป้าหมายได้ก็จริงครับแต่ว่าอีกหลายส่วนเนี่ยก็พบกับความสูญเสียแล้วก็ไม่สามารถยึดเป้าหมายได้ สิ่งสำคัญนะครับก็คือว่าแม้รัสเซียจะทำถูกแล้วนะครับในการวางแผนเพื่อยึดครองพื้นที่เหล่านั้นด้วยกำลังทางอากาศแล้วก็การส่งทางอากาศนะครับแต่ว่ารัสเซียเนี่ยไม่สามารถที่จะกดดันหรือว่าลดทอนขีดความสามารถของกองกำลังป้องกันตนเองของยูเครนในพื้นที่เป้าหมายหรือว่าสนามบินเป้าหมายให้ได้มากพอนะครับ ทำให้หลายครั้งเนี่ยแม้จะยึดได้แล้วนะครับกลับต้องพบกับความสูญเสียจากการตีโต้จะต้องล่าถอยออกไปอีกนะครับซึ่งในเมื่อ เป็นพื้นที่ที่เป็นแนวหลังนะครับทำให้ยังไม่มีกำลังทางบกอันอื่นนะครับเข้ามาสนับสนุนได้นะครับแล้วก็การยึดสนามบินเนี่ยก็ควรจะกลายเป็น staging area ของกำลังส่วนใหญ่ของรัสเซียเนี่ยก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับไม่ได้บอกว่าไม่สำเร็จเลยครับแต่ว่า ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับก็คือควรจะสำเร็จมากกว่านี้นะครับทำให้ปฏิบัติการโดยรวมเนี่ยยังไม่บรรลุผลเท่าที่ควรครับ ข้อ4นะครับรัสเซียเนี่ยมีข้อจำกัดในการปฏิบัติการตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าประเทศมหาอำนาจในส่วนใหญ่เนี่ยใช้ปฏิบัติการตอนกลางคืนเนี่ยในการสร้างความได้เปรียบในการรบกับประเทศเล็กๆนะครับเพราะว่าประเทศเล็กๆเนี่ยมักจะมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการตอนกลางคืนเนี่ยต่ำ แต่สำหรับยูเครนนะครับดูเหมือนรัสเซียเนี่ยจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จด้านนี้เท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะมีการสู้รบในทางกลางคืนก็ตามนะครับ แต่ว่าการสู้รบส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้สร้างความแตกต่างมากนักนะครับแล้วก็จะเป็นการยิงถล่มด้วยปืนใหญ่หรือว่าจรวดไหลลำกล้องหรือว่าใช้จรวด missile หรือว่าจะขีปนาวุธเนี่ยถล่มมากกว่าเพื่อเปิดทางแล้วก็กรุยทางให้กำลังทางบกเนี่ยบุกเข้ามาในตอนเช้านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับอาจจะเป็นเพราะอุปกรณ์ไม่พร้อมหรือว่าแท็กติกอันนี้เราก็ไม่ทราบได้ครับผม ข้อ5นะครับหน่วยสนับสนุนแล้วก็การส่งกำลังบำรุงที่เกิดปัญหานะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นได้ทั้งการที่รัสเซียเนี่ยไม่ได้วางแผนว่าจะต้องมาเจอกับการต่อต้านมากขนาดนี้หรือว่าหน่วยโลจิสติกหรือว่าหน่วยส่งกำลังบำรุงของรัสเซียเนี่ยพลาธิการของรัสเซียเนี่ยมีปัญหาจริงๆนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบได้แต่ว่ามีหลายครั้งนะครับที่หน่วยแนวหน้าเนี่ยประสบความสำเร็จในการตีนะครับตี กินพื้นที่ไปได้ยาวแล้วก็ไกลนะครับเคลื่อนที่ไปได้เร็วแต่ว่าก็ต้องหยุดนะครับเพราะว่าน้ำมันแล้วก็กระสุนเนี่ยไม่สามารถจะตามมาเติมได้ ในหลายกรณีนะครับมีบางกรณีเนี่ยต้องถอยกลับด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าหน่วยสนับสนุนเนี่ยถูกซุ่มโจมตีตลบหลังจากกองทัพยูเครนนะครับ แต่สำหรับยูเครนนะครับในหลายกรณีเนี่ยยูเครนเนี่ยพร้อมจะถอยนะครับเพื่อรักษายุทโธปกรณ์เอาไว้หรือถ้ารักษายุทโธปกรณ์ไม่ได้นะครับก็ถอยเพื่อรักษาชีวิตดีกว่านะครับซึ่งแม้ว่าจะทำให้รัสเซียเนี่ยสามารถลุกคืบได้นะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถทำลายกำลังพลของยูเครนลงได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ซึ่งการที่ยูเครนเนี่ยมีระบบอาวุธแบบพกพาจำนวนมากนะครับเช่นพวกจรวดต่อสู้รถถังนะครับจาวลินเอ็นลอนะครับหรือว่าจรวดต่อสู้อากาศยานประทับบ่านะครับเช่นพวกสติงเจอร์นะครับทำให้มีโอกาสหลายครั้งนะครับที่ยูเครนเนี่ยจะสามารถตีโต้แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับกำลังพลที่เคลื่อนที่ของรัสเซียในขณะที่ รัสเซียเนี่ยกำลังเคลื่อนที่แล้วก็รุกไปข้างหน้าได้ครับ ข้อ6นะครับรัสเซียเนี่ยไม่ได้เตรียมรับมือกับอาวุธแบบพกพาอย่างเพียงพอนะครับ บางครั้งเนี่ยเราจะเห็นยานเกราะถูกทำลายพร้อมกับกำลังพลทั้งคันนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นรถถังเนี่ยที่ถูกยิงทำลายจากด้านบนนะครับซึ่งค่อนข้างแน่ชัดว่าเป็นผลงานของจรวดที่ประเทศนาโต้เนี่ยส่งให้นะครับอย่างพวกจาวลินหรือว่าเอ็นลอนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยรัสเซียเนี่ยก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่านาโต้เนี่ยส่งอาวุธพวกนี้นะครับแต่ว่าน่าสังเกตคือยานเกราะบางส่วนเนี่ยยังไม่ได้เตรียมการในการป้องกันจรวดที่ใช้การโจมตีจากด้านบนอย่างพวกจาวลินมากพอนะครับหรือแม้ว่าจะมีการเตรียมตัวนะครับเช่นภาพที่เราเห็นนะครับอย่างคือภาพรถถัง T-72 นะครับที่มีการเสริมกระสอบทรายด้านบนเนี่ยกับด้านบนบนป้อมนะครับทำเป็นแท่นขึ้นมาคล้ายๆกับ เป็นกระโจมนะครับขึ้นมาแล้วก็วางกระสอบทรายเพื่อป้องกันเนี่ยก็ถูกยิงทำลายไปแล้วนะครับป้อมปลิวดังนั้นเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ารัสเซียเนี่ย ประมาทตรงนี้หรือเปล่าหรือว่า ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับอันนี้จริงๆไม่ทราบจริงเพราะว่าเราเชื่อลึกๆครับว่าขีดความสามารถด้านเทคโนโลยีของรัสเซียเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับในการจะป้องกันเจวลินหรือว่า NLAW นะครับแต่ว่าทำไมการป้องกัน ยุทโธปกรณ์แล้วก็การป้องกันยานยนต์ยุทธยานยนต์หลายอย่างเนี่ยถึงไม่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็แทบไม่มีการป้องกันเลยคือไม่ได้ติดเกราะเสริมหรือว่าไม่ได้มีเกราะหรือว่ามีการ modify เพิ่มเติมที่จะป้องกันจรวดพวกนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับมาข้อสรุปบางส่วนของสิ่งที่ TF นะครับเชื่อว่ารัสเซียเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ ถ้ารัสเซียทำได้ดีกว่านี้นะครับ การรุกรานยูเครนเนี่ยก็น่าจะง่ายมากกว่านี้ แล้วก็สูญเสียน้อยกว่านี้นะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ารัสเซียเนี่ยจะเอาชนะยูเครนไม่ได้นะครับ เพราะว่า TF ก็ยังเชื่อว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าพูดกันในมิติทางการทหารนะครับ อย่างไรเสียนะครับยูเครนก็น่าจะต้องพ่ายแพ้แก่รัสเซียแน่นอนนะครับ เพียงแต่ชัยชนะของรัสเซียในครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นชัยชนะที่ช้ากว่าที่ควร สูญเสียมากกว่าที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ทุลักทุเลมากกว่าที่คาดไว้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่จริง ๆ แล้วนะครับ น่าจะป้องกันได้นะครับด้วยการพัฒนายุทธวิธีแล้วก็เทคโนโลยีที่ดีกว่านี้ของรัสเซียครับ